AIS 3G 2100 นี่คือรอบออดิชั่นครับกับรายการที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณเป็นคนลูกทุ่งตัวจริงและพร้อมที่จะปั้นดินให้เป็นดาวครับ
สวัสดีครับคณะกรรมการ
สวัสดีค่ะ
ทั้ง3แล้วก็พี่น้อง ในห้องส่งทุกท่านนะครับผมเองนายทศพรแหลมทองหลางมาจากโคราชครับ
ก็รับจ้างทั่วไปขับรถมั่งอะไร ครับแล้วก็ร้องเพลงตาม อิเล็กโทนก็เริ่มที่ร้องเพลงลูกทุ่งก็ตอนอายุ6 ขวบถึง7 ขวบเนี่ยเพราะว่าชอบในเพลงลูกทุ่งเพราะเป็นคนชอบสนุกฮะ ร้องไปเต้นไปอะไรเงี้ยบางทีอยู่กลางทุ่งนาเพราะเป็นคนบ้านนอกร้องจบมั่งไม่จบมั่งแต่ก็ชอบเต้นร้องไปเต้นไป จนจิตใจมันฝังใจรักเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เล็กเลยพ่อแม่ก็ลำบากฮะ เมื่อก่อนพ่อแม่ทำรับจ้างวันละ15 บาทขุดมัน2 คนก็ได้30 บาทเงินแม่ซื้อข้าวพ่อก็ให้ไปโรงเรียน ฮะก็แบ่งกันอย่างนี้มาตลอดเลยหลังจากนั้นครอบครัวก็ดีขึ้นพอดีขึ้นสักพักหนึ่ง พ่อก็ โดนแบบเขาใส่ร้ายโดนจับ คือเขาเอาชื่อแกไปปล้น ตอนนั้นก็ครอบครัวผมก็คลอนแคลนมาตลอด จนกระทั่งพ่อพ้นโทษ พ้นโทษมาพ่อก็ทำมาหากินเหมือนเดิม แกก็ทำมาหากินจนเลี้ยงลูกมา5 คน เรียนจบป.4 ผมจบป.4 เราเป็นเด็กบ้านนอกไงคือ ไม่เคยเข้าเมืองเลยอยู่บ้านนอกจริงๆผมอยู่ในเมืองเขามีประกวดอย่างกองทัพภาคที่2อะไรเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เข้ามา ก็ได้แต่ฟังวิทยุ อยากไปนะคือเมื่อไรจะได้ไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาเปิดโอกาสให้ทุกคน ผมถึงได้ก้าวมาถึงนี้ได้คือดีใจถึงแม้จะอายุเรามากแล้วแต่ก็ได้มีโอกาสที่เราฝันเอาไว้ ที่มายืนตรงนี้
ครับผมวันนี้จะมาร้อง
อุ้มลูกตามเมีย
เชิญครับ
พร้อมนะครับ
ครับผม ครับ
อุ้ม
ลูกน้อยกลอยตา สืบทำหาแก้วตาของพี่ กลับจากงานเมียทั้งบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกนี้ไปกับใคร โอ้ พุ่มพวงดวงวันนี้ เจ้าแอบหนี พี่ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่รอยอะไร ไม่ห่วงยายดูหรือใจของแม่ นาง ลูกเจ้าร้องคราได้ ที่ปวดใจ แทบจะคลั่ง กล่อมลูกไป สะอื้นไปถึงนาง ลูกก็คลางพ่อก็คลางอยู่สองคน
โอ้
ฟังแล้วเหมือนเรากลับไปฟัง ยุคสายันยุคศรเพชรขึ้นมาใหม่ๆโดยลีลาโดยวิธีการออกเสียงทุกอย่างนะ
ครับ
เหมือนรื้อฟื้นความเป็นลูกทุ่งกลับมาบนเวทีนี้เลย
ผมว่าประเทศไทยเนี่ยห่างหายความเป็นลูกทุ่งขนานแท้ไปเยอะนะ
ใช้คำว่าขนานแท้
ใช่ว่าขนานแท้เลยนะครู
อืม
ขนานแท้
ประทานโทษเดี๋ยวผมขอแทรกนิด
ครับ ครับ
ก็คือหมายถึงว่า เราเคยนั่งอยู่ในรายการชิงช้าสวรรค์ผมเป็นพิธีกรครูสลาเป็นกรรมการตัดสินไอ้นั่นเป็นเด็กมัธยม
อืม อืม
เราหารู้ไหมว่าคนอายุแบบอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่ร้องเพลงลูกทุ่งที่รักในการร้องเพลงลูกทุ่งมีอีกเยอะแต่ไม่มีเวทีใช่ไหม
ค่ะ
อืม
วันนี้เขาได้มาแสดงออก
อืม
คนในประเทศไทยยังรักบทเพลงลูกทุ่งอยู่ดีใจแทนคนวงการลูกทุ่งยังดีใจแทนด้วยนะแม่คุณนะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับชีวิตผม
เออ
ถามว่าตอนหนุ่มกว่านี้อยู่ที่ไหน
<laughs> อืม
ทำไมไม่มาร้องเพลง
ตอนหนุ่มๆก็ไม่มีโอกาสครับ
อ๋อ
นั่นไง
เพราะอยู่ทุ่งนาตลอดเลย
ไม่เคยไปประกวดตรงไหนอะ
นี่ไง
อืม
ครับผม
ไม่ได้ประกวดเลยนะ
ไม่เคยได้ประกวดเลยช่วงเป็นหนุ่มนะ
มันไม่มีหรือไม่เราไม่ไป
ก็ไม่มีโอกาสจะไปเพราะอยู่บ้านนอกไม่เคยเข้าเมืองเลยครับเพราะก็จะ
อ๋อ
อ่า
ประกวดแต่เฉพาะในเมือง
ครับ
เอาขอข้าวไม่มีขายสักท่อนได้ไหม ร้องได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ขอท่อนแรกเลยพี่เป็นคนจนจึงต้องจำทนเอาสดๆเลยขอจะฟังหน่อย่
พี เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง
เหมือนดังกำบันดาล น้องครานโอ้ยก็แกล้ง
โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
ลองของจะดูที่เขาเป็นแฟนของสอนเพชรจริงหรือเปล่าฮะ
อ่า ค่ะ อยู่ในสายเลือดน่ะได้อารมณ์มากเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เสียงสูงนะคะเสียงสูงมากเลย
แต่ผมอยากแนะนำนะฮะอยากแนะนำเพราะว่าคือจริงๆมันใช่หมดแล้ว
ค่ะ ใช่หมดเลย
นะฮะแล้วก็ที่มากไปกว่าใช่ก็คือมันเข้าถึงอารมณ์แล้ว นะครับแล้วสื่อสารเราเจ็บปวดไปกับการอุ้มลูกตามเมียเลยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าจะชินกับการหยอกล้อกับไมโครโฟนเกินไป เราเหมือนเราชินกับการปล่อยให้เอฟเฟกต์ไมโครโฟนมาช่วย เราเลยทิ้งหางเสียงเร็วไปหน่อยภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าแอคโค บ่มีแอคโคซอยลายเนี่ยมันเลยด้วน โอ้พุ่มพวงดวงมณี
เนี่ยอันนี้หายไป
ไอ้อีนี่มันหายไป มันโอ้พุ่มพวงดวงมณี มันกึกเลยมันดิสเบรกอะเมื่อกี้
อืม
นะฮะอันนี้เพราะว่าเราเคยพึ่งพาเอ็กโคของการปรับเสียงนะช่วยเพราะฉะนั้นเอาละเอียดกว่านี้และมันจะเพราะกว่านี้
ตัดสินเลยครับ
ค่ะ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ตามเมียให้เจอนะครับผ่านครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
โชค
โชค
ขอบคุณ
ดีครับ
ดีค่ะ
อุ้มลูกน้อย
เอ้าพี่สวัสดีครับตรงนี้เลยตรงนี้มานี่โอ้โห อยากบอกอะไรกับคนทางบ้านหรือใครไหมครับพี่เชิญเลยครับเป็นเวลาของพี่แล้วเชิญเลยครับ
ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะที่ให้กำลังใจจากทางบ้านมาก่อนที่เดินทางทุกคนให้ตั้งใจผมเองตั้งใจทำแล้วนะก็สำเร็จแล้วครับแต่ยังไม่สำเร็จตลอดกาลนะแต่สำเร็จแค่ไหนก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
นะครับผมขอบคุณพี่มากครับเราเป็นกำลังใจให้พี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
รอนะเนี่ย
รอบต่อไปรอโอ้โหอยู่แล้วโชคดีพี่
ครับผม
สู้ๆนะ
จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตริย์ ออกจากภาราเขาเดินดง อังนึกเน่งนึกอังนึกอัง ว่าอ้วง ว่า เงยโอ้โหเสียงใสมากเลยนะคะกิ้งก่ากิ้งกือ ถ้าทำไม่ได้นะเนี่ยโอ้เด็กสมัยนี้เก่งมากค่ะ
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา
ฝนว่าร้องแบบมืออาชีพร้องแบบเก๋า
สวัสดีครับผมทรงชัยบุตรงามครับชื่อเล่นเอครับเป็นเจ้าพนักงานปราบปรามการทุจริตครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติครับ
อุ้ย <laughs>
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไป ขายค้า เดินทางมาหลายร้อย กิโล
เนี่ยผมอยากได้คนแบบเนี้ย
เออ
ที่จะเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
คุณจะอยากได้หรือเปล่าเรื่องของคุณ
อืม
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา
การเค้นเสียงทำให้หน้าเราดุด้วย
ไม่ใช่หน้าดุอย่างเดียวจะทำให้เสื้อเราปริด้วย
<laughs>